เราก็ดื้อด้วยดิ ว้าวุ่นเลยอะ แม่ก็ด่า ป๊าป๊าก็ดุ เดี๋ยวก็ไม่ซื้อขนมให้กินหรอกแม่บอกอยู่เอาไปปล่อยวัด หลวงปู่ยังไม่เอาเลยอะ โอ้จบแล้วชีวิต
วันนี้พามาเที่ยวกาฬสินธุ์นะครับผมข้างหลังเป็นเขื่อนลำปาวนะครับผม
วันนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวกาฬสินธุ์นะครับที่เขื่อนลำปาว ตอนนี้ผมไปเช็คอินที่หาดดอกเกดนะครับ เป็นหาดประจำเขื่อนลำปาวนะครับ ทางเดินจากที่จอดรถก็ไม่ไกลครับผม
อะไรนะ
หาดอกเก
หาดดอกเกตไม่ใช่ดอกเก
เอาด้าน
ต
กอเอดอเก
หาดดอกเกตนะครับผม
ระยะทางจากที่จอดรถก็ประมาณสัก100-200 เมตรครับเดินมาถึงก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายของตามทางนะครับมาถึงศาลาพัก ชมวิวของเขื่อนลำปาวนะครับข้างหน้าก็จะมีภูเขานะครับ
โน่นภูเขาตรงนู้นหัวตะตัดตรงนู้น
ตรงวัดสหัสขันธ์ที่เราจะพาไปเที่ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ
ข้างหลัง ตอนนี้มาถึง หาดดอกเกตของเขื่อนลำปาวนะครับผม ตรงนี้มีอะไรบ้าง
ไปดูข้างล่างกันต่อครับว่าข้างล่างจะมีอะไรนะครับพอเดินเข้ามาสักระยะหนึ่งก็จะเหมือนหาดทั่วไปครับจะมีห่วงยางและร่มชูชีพนะครับ เราไปถามดูว่าการเล่นการละเล่นจะมีอะไรบ้างข้างล่างนะครับ
ขายขี้จังไดครับน่ะ ขายขี้จังได
สองตัวนี้ ไอเที่ยวละ500ครับ
เที่ยวละ500
แล่นอยู่นี่ประมาณ หารอบครับเพื่อที่ไปรอบใหญ่รอบ ตัวเป้านี่15 นาที600ตัวเป้าที่ตะตูที่เรือซื้อ
อ๋อครับ ทีนี้ไปไหนนะไม่ได้อ้อมไปไหนใช่ไหมมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ตัวนี้สิบ่ความตัวนี้เท่ก็ได้บ่เท่ก็ได้ตัวนี้ไปชมวิวไปถ่ายรูปกับตัวนี้ครับ
<laughs> ครับ
อันนี้ไม่ไหวอันนี้เวียนหัวมาก
ไปบ่ไปแห้งก็ได้ไปค่อยๆนิ่มๆ
ไม่มีเกาะไม่มีอย่างเงี้ยปะมีแค่นี้โอเคพี่เขาบอก หนูจะขี่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไปชวนพี่ๆก่อน
หนูไม่กินกล้วยเหรอ
ไม่กินกล้วยไม่ไหว
อ๋อกินกล้วยสิอร่อย
เอะ
อันนี้จะพา ลักกี้ลักกี้ไปไหน
มาหน่อย
ลักกี้จะไปไหน
ไม่รู้
ลักกี้จะไปขี่อะไรนะโซฟา เราจะไปขี่โซฟากันแล้วนะครับ วันนี้อยากเล่นไหม ลักกี้อยากเล่นไหม ลักกี้อยากเล่นแลบลิ้น <laughs> ถ้าลักกี้อยากเล่นแลบลิ้นเห็นไหม
พี่อยู่นี่ก่อน
ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะไม่เปียก
<laughs>
เพราะว่าเสื้อสีขาวด้วยนะ
เสื้อเล็กเสื้อใหญ่
ของลักกี้มีไหมอ่ะ
โหมีตัวเล็กอยู่ตรงนั้น
ใส่แล้วใส่
ลักกี้ไปวัด ทิ้งทุกอย่างมันเห็นชูชีพ
อืม
มันไม่เห็นจะแน่นเลย
ติดให้แน่นนะติดให้แน่นนะ
แล้วก็ไปนั่งท้ายตัวคนหนึ่งเหรอ
พ่อเลยแหละ แล้วน้ำก็จะฉีกใส่ปากพ่อเนี่ยแหละ เห็นไหมน้ำที่มันพุ่งออกมาน่ะ
ถึงก่อนเลยนะ
เอาชูชีพให้ลักกี้ได้ไหมอันนี้ของหนู
ใส่ใส่
ตัวเล็กแต่ว่าก็จะมีเกียรติ
หรือเปล่า
อันนี้ก็จะตัวใหญ่ใส่ได้ไหม
ได้แล้ว
ของหมามีไหม
เนี่ยตัวเล็กนะคะ
มีแค่นี้ครับ
ใส่
หนูอุ้มมันไว้ดีๆ เออยัดเข้าเสื้อเลย
โอ้ยอยากเข้าเสื้อเลยพี่บอย
ว่าจะไปครบหมด5 คนแล้วใช่ไหมครับ
ไปได้ไหม
ไปได้ครับแต่ว่าน้องหมามันจะไม่มีที่อ่ะพี่
ไม่เดี๋ยวอุ้มแต่ว่าไม่ต้องขี่เร็วเยอะ
ไม่ต้องขี่เร็ว
ได้ครับพี่แต่ว่า
พี่บอย
มันไม่ขี่เร็วก็จริงแต่ว่ามันมีคลื่นครับพี่ก็คือว่ามันจะกระแทก
เข้าใจ
ครับ
เอามาโอ้
ขี่ช้ามันขี่ช้าได้แต่ว่า
มีขึ้น
ดูดิดูเข้าไปดิ
ก็เร็วหน่อยช้าหน่อย
เฮ้ยอันนั้นมันแบบเร็วครับ
ไม่ไปไม่ได้เหรอหมา
คือไม่เอาหมาไปไม่ต้องไปก็ได้
ไม่ก็ไม่ให้พี่เขาสะบัดให้พี่เขาขี่ไปเรื่อยๆ
ให้แม่กับหมาอยู่ตลิ่งก็ได้ เออแม่ไม่ไปก็ได้
ไปเร็วไหมพ่อ
เดี๋ยวตอนมาหนูต้องมาใส่หนูต้องมาใส่นี่
แต่พ่อไม่ยอมนี่
พี่ปุยไม่ให้
เชื่อไหม
ใส่
พ่อจะให้ไปหมดทุกคนทั่วทั้งหมาทั้งคนก็มาให้ถึงไง
ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน
พี่กี้ก็ตื่นเต้น นี่อยากสิ แม่มา
อืม
พี่ปอยไปนั่งพิงเลย พี่มานี่หมากูก็กลัวแล้วบัดนี้
พี่บอยใส่นี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่พี่บอยใส่นี่
ปลดอันกลางออกปลดอันกลางออกปลดอันกลางออก
พ่อบอกให้จับ
เอาแม่ขึ้น
พ่อบอกให้ใส่
พ่อเขาไม่อุ้ม ไป ทำไมแน่นคอจังเลย
อ่า ก็ขยับมาก็จะหันหน้า45 องศาครับ
เขาขอให้ลักกี้เข้าในนี้เหรอ
อันนี้ก็จับออก
อืม
ประสบภัยกับ
ไปแล้วนะ ฮึบ
พ่อเอาลักกี้ใส่ให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
จับตรงไหนอ่ะ
พึ่ง
อย่าเพิ่งนะ
เอาลักกี้หรือไง
ตอนนั่ง45 องศา
พ่อคะเอาใส่ให้หน่อย
ปวดตอนนี้ อะไร
แล้วค่อยปิด
ฮึบ
ให้หน่อยค่ะ
เอาหนูจับลักกี้ไว้สิ มา
น่าสงสารหมาว่ะ
ไปไหม
คุณพี่ต้องหันหน้าออก หันหน้าเข้าพี่จะไม่มีที่จับ
พ่อต้องหันหน้าออกพ่อต้องหันหน้า
อ๋อ
ครับ
พี่ได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าโทรศัพท์นี่คือผมจะไม่อันนี้นะพี่
ไม่
พี่เอาไปได้แต่ว่าผมจะไม่รับผิดชอบครับผม
โอเคไม่เร็วนะ
ตอนออกตัวเนี่ยมันจะต้องเร็วนิดนึง
ไปหันไปหา โอเคเอามันต้องส่ง
ครับผมแล้วก็จะ
อืม
โอเคโอเค
ขับช้าๆนะครับ
จับแล้วไงอีกข้างนึงเนี่ยจับ
โอ้สงสารลักกี้มากเลย
ตอนนี้เราจะไปแล้วนะ
ชีพยาวจังเลยว้า ไปแบบนิ่มนวลนะ สงสารหมามากเลยตอนนี้
ร่ำ
อยากเอาโทรศัพท์มา
เห็นไหมลักกี้ไหม ลักกี้อยู่ไหนลูก
ไม่น่ามากับคน
ตอนนี้เราอยู่บนอะไรนะ
โซฟา
เราอยู่บนโซฟานะครับเขื่อนลำปาวนะครับ
แรงเพื่อนแรงกว่านี้ใช่ใช่ทะเลนั่นแหละ แต่ว่าตอนโค้งเนี่ยเราจะเหยียบไปนิดหน่อย โอ้พันใช่ไหม
ตอนนี้แม่เอาขึ้นก็ได้
สารมา
ตอนนี้เราอยู่บนเขื่อนลำปาวนะครับนี่ ไหนนะหมา ลักกี้หน่อย
ไม่น่ากลัวเข้าทะเลหรอก
ไม่
ก็ไม่น่าจะรับของเขา
ว้าว
แม่ก็ลงกับลักกี้นะขอแม่เองสักรอบแต่หนูขอไม่นั่งหน้า แค่นั้นจบอยากลงนั่งหน้าหาปลา ลงไปไม่ได้
โอเค
สงสารหมา
เราอยู่บนเขื่อนลำปาว
หน้ามากับคน
ที่เขื่อนลำปาวนะครับ การขี่ก็จะมี 2 ลักษณะก็คือขี่ banana boat กับโซฟาพวกผมเลือกขี่โซฟานะครับ เพราะว่า มากันเยอะแล้วก็มีนี่ครับผมลักกี้เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พาหมาขึ้นมาขี่ลักกี้ก็เป็นที่หนึ่งเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ
บอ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 
แม่ก็ลง